อยู่กับนิ่มนะคะ วันนี้ 2 ตุลาแล้ว ไปได้เห็ดไคที่นามาดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็พอดีไม่ได้เอามีด ไม่ได้เอาอะไรมา ได้รากมาด้วย แล้วก็ดอกค่อนข้างที่จะแก่มากแล้วนะคะ ก็เลยจะเอามาปลูกต่อในที่ใหม่ที่เคยปลูกเห็ดระโงกแล้วมันออก แต่ว่ายังไม่มีเห็ดไค เพราะยังไม่ได้เคยเอามาใส่ไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเห็ดที่เคยเอาเห็ดป่ามาปลูกนะคะ นี่ แล้วมันออกนะคะ ปีนี้ก็ออกอยู่ วันนี้ก็ยังออกอยู่ อันนี้คือมุมที่นิ่มเคยบอกว่าติดสระติดหนองตรงนี้นะคะ นี่ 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 คันสระคันหนอง ทางไปนา อยากได้บรรยากาศระหว่างทางไปนา ที่เก็บเห็ดไปด้วยไปนาด้วยนะคะ ก็เลยเอาเห็ดมาปลูกไว้ แต่ว่าเห็ดระโงกเนี่ยที่ปลูกไว้เนี่ยออกแล้วนะคะ ก็คือมันต้องใช้เวลา 4-5 ปีนะคะ แล้วแต่สภาพดินนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแล้วแต่สภาพต้นไม้ ต้นไม้ที่นิ่มปลูกนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ป่าธรรมชาตินะคะ ต้นไม้แบบนี้ที่เห็ดเขาชอบอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นเห็ดป่าที่เอาเชื้อเห็ดป่าเก็บมาจากภูแล้วเอามาหว่านไว้ ตรงนี้ก็ได้เก็บแล้ว มุมนี้ไม่ใช่ป่าโดยตรงนะคะ ไม่ใช่ป่าโดยตรง มุมนี้ไม่ใช่ป่าโดยตรง แต่ว่าจะเอาเชื้อเห็ดป่ามาใส่ไว้ ให้เป็นทางไปนาแล้วบรรยากาศได้เก็บเห็ดไคเห็ดระโงกนะคะ นิ่มก็จะเอาดอกแก่ๆแบบนี้ทั้งรากทั้งอะไรเนี่ยมาฝังไว้ที่ใกล้ๆใต้ต้นไม้แบบนี้เลยนะคะ ดูว่าจะใช้เวลากี่ปีถึงจะมีเห็ดไคออกบริเวณนี้นะคะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ จะดูว่าเห็ดจะออกปีไหนนะคะ โอ้ เจอจาวปลวกพอดีเลยนะคะ ให้ปลวกนำเชื้อไปต่อเลยนะคะ นี่ใต้โพนตรงนี้มีปลวกนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ มีปลวก นี่ แล้วเราก็จะเอาเห็ดใส่เข้าไปในแบบนี้เลยนะคะ ฝังเชื้อ ฝังดอก ฝังสปอร์เข้าไปแบบนี้เลย นะคะ จะลองไว้มุมนี้เลย ฝังไปทั้งดอกเลยนะคะ อันนี้คือทดลอง เพราะว่านิ่มทำเห็ดปลูกเห็ดแบบชอบมาจริงๆเนี่ยประมาณ 4-5 ปีนะคะ ที่ชอบเห็ดป่าตรงนี้ เมื่อก่อนมีในสวนป่าตัวเองไม่ได้สนใจนะคะ ไม่ได้เก็บ เมื่อก่อนเนี่ยซื้อกินนะคะ ไม่ได้เก็บไม่ได้หา แต่ว่าแม่เคยเก็บเคยหา ตอนเด็กๆนะแม่เคยพาเก็บพาหา แต่พอเราไปเรียนไปทำงานมา ไม่ได้หาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนั้นก็เลยไม่สนใจ แต่ตอนนี้อยากใช้ชีวิตที่ติดกับธรรมชาติอยู่แบบบ้านๆนะคะ วิถีชีวิตบ้านๆก็เลยเริ่มสนใจพวกเห็ดป่า เห็ดที่เกิดเองตามธรรมชาติ แต่ว่ามีหลายๆคนที่เข้ามาปลูกแล้วมันได้ผลนะคะ เราก็เลยทดลองแล้วก็เรียนรู้นะคะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ว่ามุมนี้จะเกิดเห็ดไหมนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม